พี่อภิสิทธิ์บอกว่ามีอาการปวดเหมือนคนเป็นโรคเกาต์แต่ยังไม่เคยไปตรวจนะ <laughs> วินิจฉัยก่อนเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นเกาต์นะคะ วันนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะคะ อาหารที่มันมียูริกสูงเนาะ ถ้าเกิดว่าลดได้เลี่ยงได้นะคะ มันก็จะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้หลายโรคเช่นกัน สำหรับอาหารที่มียูริกสูง ยูริกเนี่ยมันกระตุ้นทำให้อาการเกาต์กำเริบ ไม่ใช่เฉพาะโรคเกาต์นะ มีอยู่หลายโรคเหมือนกันค่ะ ที่สาเหตุเกิดจากกรดยูริกสูงทำให้ภาวะเลือดเป็นกรด อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เกิดนิ่วในไตได้ด้วย หลายคนนะคะมักคิดว่าในร่างกายเนี่ยที่ยูริกมันสูงขึ้นมาเกิดจากที่เราทานโปรตีนในปริมาณที่มันมากๆ อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์พวกเครื่องในอะไรพวกนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าในพืชผักหรือว่าธัญพืชเนี่ยหลายชนิดมากที่มันมีกรดยูริกอยู่ แล้วก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้อาการเกาต์เนี่ยกำเริบได้อย่างรุนแรงเหมือนกัน พืชผักบางชนิดนี่กรดยูริกสูงกว่ากินเนื้อสัตว์อีกนะคะ กรดยูริกเนี่ยค่ะมันก็คือผลพวงที่เกิดจากการสลายย่อยสลายของสารพิวรีนนะคะ และทีนี้สารพิวรีนเนี่ยมันก็จะตั้งต้นเกิดจากการย่อยสลายของโปรตีนอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยย่อยสลายโปรตีนได้ไม่ดีเนาะ แล้วทีนี้มันจะทำให้กรดยูริกมันค้างค้างในร่างกายเยอะนะคะ ปกติแล้วยูริกเนี่ยมันจะไม่เกิน สองจุดสาม ถึง หนึ่งจุดเจ็ด อะค่ะ มิลลิกรัมต่อเลือดประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ถ้าหากว่าเกิดความผิดปกติขึ้นกับระบบการย่อยโปรตีนนี่นะคะ มันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างยูริกออกมามากกว่าปกติ อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะต่างๆได้ แล้วก็อาการที่สามารถสังเกตเห็นได้ชัดนะคะว่าเมื่อกรดยูริกในร่างกายสูงมันเป็นยังไง บางคนนะคะก็จะมีเสียงดังอื้อๆในหู มีเสียงอื้อๆในหูนะคะ แล้วก็มีเสียงดังในหู บางคนก็มีอาการเหมือนเวียนศีรษะบ้านหมุนได้เหมือนกัน เพราะว่าเส้นเลือดมันหดตัวค่ะ แล้วก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงระบบประสาทในส่วนปลายหรือส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหูและการทรงตัวนี้ได้ไม่ดีนะคะ มันก็เลยทำให้มีอาการเกิดขึ้น และกรดยูริกเนี่ยเมื่อเรากินอาหารที่มันมียูริกสูงในปริมาณที่มันเยอะเนาะ เมื่อร่างกายขับออกได้ไม่หมดค่ะ กำจัดออกไปไม่หมด หรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อยของโปรตีนเนี่ยค่ะ มันมีปัญหาทำให้ย่อยโปรตีนได้ไม่ดี ทำให้กรดยูริกในร่างกายเนี่ยมันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การกินอาหารด้วย กินอาหารที่มันมียูริกสูงเกินไปแล้วร่างกายกำจัดออกไม่หมด แล้วเมื่อยูริกมันค้างค้างมันค้างอยู่ที่ไหน ก็จะค้างอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกายตามข้อนะคะ ข้อส่วนต่างๆของร่างกายก็จะมีทั้งข้อมือ ข้อเท้า ข้อแขน ข้อขา ข้อเข่านะคะ ไอ้พวกข้อเล็กๆ ข้อนิ้วมือ ข้อนิ้วเท้าอย่างเงี้ยค่ะ มันสะสมไปเกาะตามข้อได้หมดเลย แล้วทีนี้เมื่อเกาะมีปริมาณที่จำนวนเยอะๆแล้ว ก็จะทำให้กระตุ้นเกิดอาการปวดค่ะ ปวด บวม แดง อักเสบตามมา บางคนอาจจะมีคนใกล้ตัวที่เป็นโรคเกาต์อยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกโรคนึงก็คือภาวะเลือดเป็นกรด มันมีได้ทั้งกรดทั้งด่างนะคะ ในเลือดของเราเนาะ ภาวะเป็นกรดนะคะ ถือว่าเป็นอันตรายที่ร้ายแรงมากเพราะว่าสาเหตุจากยูริกในเลือดสูงเนี่ยค่ะ มาจากร่างกายไม่สามารถกำจัดกรดยูริกออกได้ทั้งหมด ถ้าเกิดว่ากรดยูริกนะคะ ที่มันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย ทั้งทางกินเอยหรือว่า ทั้งทางที่ระบบย่อยโปรตีนทำงานได้ไม่ดีทำให้ยูริกคั่งค้างในร่างกายเยอะ และทีนี้ในเลือดเนี่ยค่ะยูริกมันสะสมเยอะเพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถที่จะขับออกได้ทั้งหมดเนาะ เมื่อมันสะสมเยอะๆเป็นเวลานานๆเนี่ยอาการบ่งชี้ที่แสดงให้เห็นเลยของภาวะเลือดเป็นกรดเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีอาการหายใจเร็วหายใจถี่ขึ้นค่ะ มีอาการมึนงงสับสนซึมลงนะคะ แล้วก็เกิดภาวะช็อก ถ้าเกิดว่ารุนแรงมากกว่านั้นก็คืออันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ อีกโรคหนึ่งก็คือนิ่วในไต นิ่วในไตกับยูริกมันสัมพันธ์กันยังไง ก็มีความสัมพันธ์กันอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่ากรดยูริกมันสะสมอยู่ในไตมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดการตกผลึกค่ะ แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนนิ่วขึ้นมา อยู่ในกระเพาะปัสสาวะ สามารถสร้างความเจ็บปวดให้เราได้ไม่น้อยเหมือนกัน นิ่วในกรวยไต นิ่วในกระเพาะปัสสาวะพวกนี้ค่ะ เม็ดนิ่วเนี่ยมันจะเป็นเม็ดก้อนนิ่วเนี่ยเนาะ มันจะเป็นการตกผลึกของกรดยูริกด้วยค่ะ เมื่อกรดยูริกมันตกผลึกเป็นตะกอน เป็นเม็ดเล็กๆมา มันก็จะจับตัวกันเป็นก้อน ลักษณะนิ่วมันก็จะคล้ายๆกับก้อนหิน เคยเห็นก้อนหินก้อนกรวดไหมคะ ก้อนเล็กๆอ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละค่ะ สีน้ำตาลแข็งๆ ทีนี้นิ่วเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในไต ในท่อไต ในกระเพาะปัสสาวะนะคะ เมื่อเวลานิ่วมันเคลื่อนตัวเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดมาก มันจะครูด สมมติว่ามันเกิดที่ท่อไตเนาะ เวลานิ่วมันเคลื่อนตัวหรือว่ามันขยับตัวลงมาเนี่ยค่ะ มันจะครูด ครูดท่อไตข้างใน ผนังข้างในได้รับบาดเจ็บอะ เวลาฉี่จะสังเกตได้ว่าจะมีเลือดปนมาด้วยค่ะ แล้วก็เวลามันขยับตัวแต่ละที เวลาเคลื่อนตัวแต่ละทีนะ คนไข้ปวดมาก ปวดรุนแรงจริงๆค่ะ คนที่เป็นนิ่วนี่น่าสงสารมากเลยนะ อาการปวดเนี่ยค่ะ ปวดแบบว่าปวดจนเหงื่อแตกอะ ปวดจนทนไม่ไหวจริงๆ ปวดแบบทุรนทุรายนั่งไม่ติดนั่งไม่ได้เลยค่ะ ยาแก้ปวดที่ฉีดให้ส่วนใหญ่เอาไม่ค่อยอยู่นะ จะเอาอยู่คือพวกมอร์ฟีนเลย คือพวกยาแก้ปวดขั้นสุดเลยค่ะ ถึงจะเอาอยู่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยค่ะ ก็จะมีอาการปวดเหมือนกัน แล้วยิ่งเวลาถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนิ่วเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ มันเคลื่อนมาอุดตรงท่อทางเดินปัสสาวะของเราอ่ะ จะทำให้เราฉี่ไม่ออกค่ะ ปัสสาวะไม่ได้ ทีนี้ก็จะเกิดปัสสาวะค้างๆเยอะ วิธีการรักษานิ่วคือการผ่าตัดค่ะ แล้วก็การยิงสลายนิ่ว ยิงสลายนิ่วนี่ไม่ใช่ว่าเขาจะผ่าเอาอุปกรณ์เข้าไปแล้วก็ยิงยิงยิงให้นิ่วมันแตกแล้วออกมาอย่างนี้ไม่ใช่นะ การยิงสลายนิ่วก็คือแบบการใช้อุปกรณ์สั่นสะเทือนนะคะ มันจะมีคลื่นอะไรของเขาจะมีเครื่องอยู่ ไว้สั่นสะเทือนทำให้นิ่วมันแตกเป็นเม็ดเล็กๆแล้วก็สามารถขับออกมาได้ ถ้าเกิดว่านิ่วมันก้อนเล็กเนี่ยค่ะในกระเพาะปัสสาวะเนาะ ถ้าเกิดว่านิ่วมันก้อนเล็กอะคุณหมอเขาจะไม่ผ่าตัดให้ จะพิจารณาให้ยาบางชนิดค่ะ ยาที่เกี่ยวข้องกับนิ่วนี่แหละ แล้วก็แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าถ้าก้อนมันไม่ใหญ่นะคะ มันสามารถไหลเคลื่อนออกมาได้ บางทีเนาะ ใครที่เป็นนิ่วก้อนเล็กๆอยู่เงี้ย ฉี่ออกมา เอ้า มันมีก้อนกรวดหลุดออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ออกมากับปัสสาวะนะคะ ถ้าก้อนไม่ใหญ่คุณหมอจะไม่ผ่าตัดค่ะ จะแนะนำให้ทานยาแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ ก็จะสามารถช่วยให้ขับนิ่วออกมาได้ง่ายขึ้นเรื่องของกรดยูริกสูงนะคะ มันทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้างนะคะ นอกจากกระตุ้นอาการปวดเกาต์แล้วเนี่ย ยังทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรดค่ะ อันเนี้ยถ้าถึงขั้นร้ายแรงก็คือสามารถเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้นะคะ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะคะ อันนี้ก็เกิดขึ้นมาจากสาเหตุของกรดยูริกสูงเหมือนกัน ถ้ามีอาการแบบว่าเบื้องต้นเหล่านี้เนาะ อย่างที่หนูบอกมาเนี่ย สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องโรคเกาต์เดิมอยู่แล้วนะคะ ก็คือแบบยูริกมันสูงอยู่แล้วด้วยไง ต้องระมัดระวังเรื่องภาวะเลือดเป็นกรดด้วย ถ้ามีอาการเหล่านี้นอกเหนือจากอาการปวดเกาต์แล้วเนี่ย ต้องรีบไปโรงพยาบาลเลยนะคะ เพื่อไปตรวจเลือดดูว่า เอ๊ะ ภาวะเลือดเป็นกรดหรือเปล่า ทำให้เกิดอาการซึมลง สับสนนะคะ แล้วก็มีอาการมึนงง อาจจะเกิดภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ คนที่มียูริกในเลือดสูงต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ให้ให้สังเกตอาการเหล่านี้ด้วยนะ ทีนี้การหลีกเลี่ยงภาวะกรดยูริกสูงที่ดีที่สุดก็คือการเลือกรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ อาหารที่หลีกเลี่ยงก็ควรจะเป็นพวกโปรตีนค่ะ กินได้ในปริมาณที่พอเหมาะเนาะสำหรับคนที่มีกรดยูริกสูงนะคะ ไม่จำเป็นเฉพาะคนที่เป็นโรคเกาต์หรอกเนาะสำหรับคนที่มีกรดยูริกในเลือดสูงอยู่แล้ว บางคนอาจจะคิดว่าเลี่ยงอาหารที่มีโปรตีนสูงดีกว่า หันมากินพวกผักผลไม้หรือว่าธัญพืชแทนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วนะคะ ไอ้พวกธัญพืชทั้งหลายอ่ะ พืชชนิดเมล็ดเหมือนพวกถั่วตระกูลถั่วพวกนี้กรดยูริกสูงมาก อันไหนที่ใครชอบกินแล้วมันมีกรดยูริกสูงมั่ง ก็จะมีเห็ดฮิราตาเกะ รู้จักไหมคะ เห็ดญี่ปุ่นเนาะ อันนี้กรดยูริกสูงมากเลยนะ สี่ร้อยแปดสิบแปด มิลลิกรัม เยอะไหม <laughs> เยอะสุดเลยนะคะ เห็ดญี่ปุ่นฮิราตาเกะนะคะ แล้วก็จะมีถั่วดำ ถั่วเหลือง ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง คนที่มีกรดยูริกสูงนะคะ งดเลยน้ำเต้าหู้ แลคตาซอย <laughs> กินไม่ได้ ยูริกสูงนะคะ ถั่วเหลืองกินไม่ได้นะ ยูริกสูงมากๆ ถ้ากินก็กินในปริมาณที่พอเหมาะนิดหน่อยค่ะ กินแค่พอหายอยาก กินเยอะไม่ได้ ร่างกายเราไม่ค่อยดีนะคะ ยูริกมันค้างเยอะ อ่า ขับออกได้น้อย ไม่งั้นมันจะกระตุ้นทำให้เกิดอาการปวดเกาต์ เมล็ดทานตะวันด้วยนะคะ มีถั่วขาว ข้าวบาเล่ค่ะ ข้าวโอ๊ตอบแห้ง บรอกโคลี ถั่วงอก ถั่วลิสง ต้นหอม แอปริคอต งา กล้วย ปวยเล้ง พริกหยวกสีเขียวด้วยนะ ข้าวโพดกะหล่ำดอกกะหล่ำปีหน่อไม้ฝรั่ง ยอดคะน้านะคะ แล้วก็ชะอม กระถิน นี่ยูริกสูงหมดเลย